แม่เปิดเด้เจ๊แดง
จ้า
เจ๊แดงเปิดเร็ว
เปิดเด้เอาซื้อตำส้มหน่อยค่ะ
แดงเปิด
ปัดอ่ะชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อนอืมอร่อยเจ๊พลอยทำอะไรไหนน้องเพชรชิมน้องเพชรกันอร่อยอร่อยซื้อหน่อยค่ะ
ห้า
ซื้อหน่อยค่ะอ่ะอ่ะอ่าอร่อยค่ะอร่อยค่ะ
มา
กี่บาทคะ
ที่แปด
สิบบาท เอ้า ขายถูกจัง
หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปด
โอ้เหรออ่ะอ่ะอ่ะขอบคุณค่ะ
ตั้ง
ตังค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ้าขายตำส้มเหรอคะ ฮะ ขายตำมะฮุ่งบ่จ้า ขายหยังจ้าแม่ค่ะ
มาตามจุงหมัว
เออขายหยังจ้า
เสร็จแล้
ขายไก่มั่ว
วเสร็จแล้ว
ขายตำมั่ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วจะตำจับจำให้
ตำตำให้
นี่มาแล้วมาแล้ว
นี่มาแล้ว มา
ทีนี้ทีนี้
กินนี่กินนี
เด็ก่ก็พับยิง
เอาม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 าโอเคสองคนเลยเหรอ
มาเล
อืม มาเลยกินก่อนกินก่อนกินก่อนอ้าวอร่อย
ย
อร่อยตำส้มอร่อยมากค่ะ
อันดู
เอาออกค่ะเอาออกค่ะตำส้มอร่อยมาก
ไอ้จะทำเท่าไหร่ไหม
โอ้ อืมตำส้มใหม่
มาเร็ว
อ่าตามให้หน่อยจ้า ตามให้หน่อยจ้าตำส้มจ้าตำส้มจ้าตำส้มขายตำส้มเหรอคะขายตำส้มเหรอคะ
เสร็จแล้ว
แม่ค้าสวยจัง แม่ค้า แม่ค้าขนตางอนจังเลย
อาจารย์เสร็จแล้วอาจารย์เสร็จแล้ว
จ้า เสร็จแล้วเหรอคะ
ทำให้
ตามให้โอ้แม่ค้าขนตางอนจัง แม่ค้าทำไมน่ารักจังเลย
เสร็จแล้
เสร็จแล้ว
วทำนี้ตา
ทำนี้จ้า
อันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาทางนี้ไปถ่ายตัง
อ่ะตังจ้าตังตังจ้า จ่ายตังค่ะแม่ค้าเอาตังไหม เอา
มาแล้วนะเจ้า
โอ้ไว้ให้น้องด้วย เออแบ่งให้น้องด้วย อ่า โอ้ยขอบคุณค่ะ
ทำเพชร
ของเพชรขอบคุณค่ะ โอ้
เอามาหมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ <laughs> น้องเพชรหมดแล้วเหรอไอ้ควายได้เยอะจังอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอร่อยไหมนะ อร่อยไหมแม่ค้าแม่ค้าทำอะไรจ๊ะ
ทำลูกชิ้นก่อน
โอ้ทำลูกชิ้นเหรอ <laughs> แม่ค้าทำลูกชิ้น
รอขึ้นก่อนนะ
เออ